สุทธิกะปฏิสัมภิทาญาณนิเทศ แสดงญาณในปฏิสัมภิทาล้วน อัตถปฏิสัมภิทาญาณ ธัมมปฏิสัมภิทาญาณ นิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ปฏิภาณปฏิสัมภิทาญาณ เป็นอย่างไร คือ ญาณในอรรถชื่อว่าอัตถปฏิสัมภิทาญาณ ญาณในธรรม ชื่อว่า ธัมมปฏิสัมภิทาญาณ ญาณในนิรุตติ ชื่อว่า นิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ญาณในปฏิภาณชื่อว่า ปฏิภาณปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในอรรถต่างๆชื่อว่า อัตถปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในธรรมต่างๆชื่อว่า ธัมมปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในนิรุตติต่างๆชื่อว่า นิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในปฏิภาณต่างๆชื่อว่า ปฏิภาณปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในการกำหนดอรรถ ชื่อว่า อัตถปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในการกำหนดธรรม ชื่อว่า ธัมมปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในการกำหนดนิรุตติชื่อว่า นิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในการพิจารณาอรรถ ชื่อว่า อัตถปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในการพิจารณาธรรม ชื่อว่า ธัมมปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในการพิจารณานิรุตติ ชื่อว่า นิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในการพิจารณาปฏิภาณ ชื่อว่า ปฏิภาณปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในการเข้าไปพิจารณาอรรถชื่อว่า อัตถปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในการเข้าไปพิจารณาธรรม ชื่อว่า ธรรมปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในการเข้าไปพิจารณานิรุตติ ชื่อว่า นิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในการเข้าไปพิจารณาปฏิภาณ ชื่อว่า ปฏิภาณปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในประเภทแห่งอรรถ ชื่อว่า อัตถปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในประเภทแห่งธรรม ชื่อว่า ธรรมปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในประเภทแห่งนิรุตติ ชื่อว่า นิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในประเภทแห่งปฏิภาณ ชื่อว่า ปฏิภาณปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความปรากฏแห่งอรรถ ชื่อว่า อัตถปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความปรากฏแห่งธรรม ชื่อว่า ธรรมปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความปรากฏแห่งนิรุตติ ชื่อว่า นิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความปรากฏแห่งปฏิภาณ ชื่อว่า ปฏิภาณปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความกระจ่างแห่งอรรถ ชื่อว่า อัตถปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความกระจ่างแห่งธรรม ชื่อว่า ธรรมปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความกระจ่างแห่งนิรุตติ ชื่อว่า นิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความกระจ่างแห่งปฏิภาณ ชื่อว่า ปฏิภาณปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความรุ่งเรืองแห่งอรรถ ชื่อว่า อัตถปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความรุ่งเรืองแห่งธรรม ชื่อว่า ธรรมปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความรุ่งเรืองแห่งนิรุตติ ชื่อว่า นิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความรุ่งเรืองแห่งปฏิภาณ ชื่อว่า ปฏิภาณปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในการประกาศอรรถ ชื่อว่า อัตถปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในการประกาศธรรม ชื่อว่า ธรรมปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในการประกาศนิรุตติ ชื่อว่า นิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในการประกาศปฏิภาณ ชื่อว่า ปฏิภาณปฏิสัมภิทาญาณ ชื่อว่าญาณเพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญาเพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า อัตถปฏิสัมภิทาญาณ ธรรมปฏิสัมภิทาญาณ นิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ปฏิภาณปฏิสัมภิทาญาณ จบ สุทธิกะปฏิสัมภิทาญาณนิเทศ